อย่าพยายามทำสิ่งที่ได้ให้เท่ากับใจ จงพยายามทำใจให้เท่ากับสิ่งที่ได้ ฝันว่าได้นอนเปล ทำนายฝันได้ดังนี้ ทางด้านการงาน จะมีบุคคลที่อยู่ในสายงานหรือบริษัทของคุณเข้ามาสร้างความปั่นป่วนไปพักหนึ่ง ซึ่งเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ จนอาจจะทำให้คุณสติหลุดได้ ต้องมีสมาธิมีสติ รู้จักระงับอารมณ์ อดทนจนกว่าจะเข้าโหมดปกติ ทางด้านการเงิน รายได้ที่มีเข้ามานั้น จะได้ทยอยออกไป หรือได้มาจ่ายไป รายรับจะคล่องตัว แต่รายจ่ายก็เพิ่มมากขึ้น ในระยะนี้อย่าเชื่อคนง่าย โดยเฉพาะเพศตรงข้าม คนสนิท มีสิทธิ์เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ทางด้านความรัก คนโสดยังจะไม่พบเนื้อคู่หรือคนที่ใช่ในเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลเข้ามามากมายให้เป็นตัวเลือกก็ตาม สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักของคุณนั้น เริ่มมีปัญหาความสั่นคลอนไปบ้าง จากการฟังคนอื่นมากเกินไป จนเกิดเป็นเหตุให้ทะเลาะกันบ่อยครั้งมากขึ้น ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าได้นอนเปล ตัวเลขที่ได้คือ หนึ่งแปดห้าเจ็ดหก อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ